เตรียมตัวไปขึ้นป่ากันอีกแล้วค่ะมื้อเนี้ย <laughs> เตรียมตัวขึ้นป่าไปหาเลาะเก็บมะกออีกไหมแล้วจ้า อีกแล้ว มาอีกแล้ว เดินป่าค่ะ <laughs> มาอีกแล้วเด้อ ขึ้นเขาอีกแล้ว <laughs> น้าแออยู่ไสน้าแอ มายัง โอ้ มาหั่นแล้วก็ ขึ้นเขาเบยๆ ไปนำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยขึ้นเขาคืออีบ่ดีคือเฮาเนาะ แต่เฮาเกิดอยู่นี่ เฮาได้ขึ้นเขาเดียว <laughs> ได้ผจญภัยทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นภูขึ้นเขา โอ้ ได้ใส่ไม้กันเท้า เออ ลืมเอาไว้ใส่แล้วมั้ง เออ โอ้ มาหลายคนเป็นตาม่วนดีมื้อนี้ มื้อนั้นสองสามคนยองแยง <laughs> อ๋อ น้าแอมาวันหลังนะติ เออ วันนั้นนะติ วันนั้นก็ยังได้กันจังเนาะ เออ เอา สนุกสนานเก็บมะกอเอา เขาเก็บเมื่อเช้านี้นะติ โอ้ เออ เออ ได้เต็มเป้ เต็มเป้เบิดทุกคนเลย <laughs> กลับกันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย กลับ <laughs> พี่น้องเอ้ย ได้เต็มเป้เบิดแล้ว
มีอีกบ่ มีอีกบ่ ต้นเก่าลูกสาว บอย
นะ เป้มากันคักนี่ สองถุง แล้วก็ยังอีก นี่จ้ะ ผลงาน มะกอลูกงามๆ ผลงานที่ไปเก็บมาจ้ะ เดี๋ยวไปคว้ากันเนาะ อ้าว มื้อนี้มาคว้ามะกอกินกัน วันว่างๆ ขอคว้ามะกอกินสักหน่อย <laughs> มาฮู้ได้เด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชม มาเด้อ กินคว้ามะกอนำกัน กำลังใกล้สุกละ กำลังใกล้จะสุกแล้ว แต่ยังบ่แตกโป่งๆ ค่ะ โอ้ ไฟก็ยังแฮงอยู่